ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีแดงต้องหนีสถิติแย่เพียบ เกร็ดก่อนเกมแมนยูพบนิวคาสเซิลวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนี้มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม คู่ด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกมที่แมนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แน่นอนว่าตอนนี้ผลงานของทั้งคู่ถือว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว หลังจากแมนยูไนเต็ดฟอร์มสะดุดอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับนิวคาสเซิลที่ชนะในลีก สาม นัดติดต่อกันซึ่งมันก็มีเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้ในระดับหนึ่งด้วย แมนยูมักคมที่โอลด์แทฟฟอร์ด จากการเจอกันในเกมลีกที่บ้านของแมนเต็ดภายในช่วง สามสิบเก้า นัดหลังสุดนั้น ปีศาจแดงเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ถึง ยี่สิบแปด ครั้งเลยทีเดียว ขณะที่นิวคาสเซิลชนะเพียงแค่หนเดียวนั่นคือเกมเมื่อช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบสาม ที่คว้าชัยไป หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งกุนซือในตอนนั้นของแมนเต็ดได้แก่เดวิดมอยส์ เกมส่งท้ายปีนับตั้งแต่ที่ลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกนั้น แมนยูไนเต็ดแพ้คาบ้านในเกมสุดท้ายของปีปฏิทินเพียงแค่หนเดียว นั่นคือวันที่ปราชัยต่อแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สองต่อสาม เมื่อช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สำหรับเมื่อปีก่อนแมนยูไนเต็ดแพ้ในเกมนัดสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม จากการออกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อสอง แต่พวกเขาไม่แพ้เกมลีกนัดสุดท้ายของปีเป็นจำนวน สอง ปีติดต่อกัน มาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดหก เข้าไปแล้ว ขณะที่นิวคาสเซิลมักจะสร้างความสุขส่งท้ายปีให้กับแฟนๆไม่ได้ในพักหลัง เพราะ เจ็ด ปีหลังสุดพวกเขาไม่เคยเก็บ สาม แต้มในเกมสุดท้ายของปีได้เลย แบ่งเป็นการเสมอ ห้า ครั้งกับแพ้ สอง หน โดยครั้งสุดท้ายที่สาลิกาดงเอาชนะเกมลีกนัดสุดท้ายของปีได้ เกิดขึ้นในวันที่ชนะฟอเรสต์ สามต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งตอนนั้นพวกเขาเล่นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ส่วนถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกนั้นหนสุดท้ายที่พวกเขาชนะเกมสุดท้ายของปี คือปี สองพันสิบสี่ ที่พิชิตเอเวอร์ตัน สามต่อสอง แมนยูอาจท่าผลงานเกมเย่าสุดแย่ อย่างที่รู้กันดีว่าแมนยูไนเต็ดแพ้เกมลีกในบ้านของตัวเองมาสองนัดติดต่อกันแล้ว นั่นคือวันที่แพ้ฟอเรสต์ สองต่อสาม และปราชัยต่อบอร์นมัธ ศูนย์ต่อสาม และหากวันนี้ทีมของกุนซือรูเบนอโมริม ไม่มีแต้มติดมืออีก จะถือเป็นหนแรกนับตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่พวกเขาแพ้เกมลีกคาบ้านของตัวเอง สาม นัดติดต่อกัน นอกจากนี้หากโดนยิงอย่างน้อย สาม ลูกอีกครั้ง มันก็จะทำให้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่พวกเขาเสียประตูในลีกคาโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างต่ำ สาม ลูก เป็นจำนวน สาม นัดรวดด้วย เกมรุกของอาโมริมจะบอดอีกหรือไม่ แมนยูไนเต็ดทำประตูไม่ได้มา สอง นัดติดต่อกันแล้ว โดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแพ้เกมลีก สาม นัดติดต่อกัน โดยที่ยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวในทั้ง สาม เกมดังกล่าวด้วยนั้น เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพั พันสิบห้า จากการที่ตอนนั้นออกไปแพ้เชลซี ศูนย์ต่อหนึ่ง กลับจากเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสาม และแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนคาบ้าน ศูนย์ต่อหนึ่ง ธันวาแสนอาภัพตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้แมนยูไนเต็ดแพ้ในลีกไปถึง สี่ เกมจาก หก นัด และหากพวกเขาพลาดท่าให้กับนิวคาสเซิลในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ จะทำให้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่พวกเขาแพ้เกมลีกถึง ห้า นัดภายในเดือนเดียวกัน อาถรรพ์ของฮาว ตลอดอาชีพการคุมทีมของเอ็ดดี้ ฮาว เขาเคยบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมระดับพรีเมียร์ลีก เจ็ด ครั้งด้วยกัน แต่เขายังไม่เคยเก็บ สาม แต้มออกไปจากที่นี่ได้เลยโดยเป็นการแพ้ถึง ห้า ครั้งกับเสมอ สอง หน กอร์ดอนตัวแสบ ฤดูกาลก่อนแอนโทนี กอร์ดอนทำประตูใส่แมนยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกได้ทั้งเกมเหย้าและนัดเยือน ซึ่งหากเกมนี้เขาทำประตูได้อีกกอร์ดอนจะเป็นนักเตะนิวคาสเซิลคนแรกเลย ที่ทำประตูใส่แมนยูไนเต็ดในเกมลีกได้ถึง สาม นัดติดต่อกัน อยากตอบแทนบ้างอโมริมเห็นใจแฟนบอลแมนยูเจอช่วงเวลาเลวร้ายรูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเห็นใจแฟนบอลของทีมที่ต้องเจอกับช่วงเวลาอันเลวร้ายอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้าที่พวกเขาจะต้องเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ แมนยูไนเต็ดมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควร และแพ้ไป ห้า เกมจาก สิบ นัดในทุกรายการนับตั้งแต่ที่อโมริมเข้ามาคุมทีม แถมในเกมส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขายังต้องเจอกับนิวคาสเซิลที่กำลังฟอร์มร้อนแรงพอตัวอีก พอถูกถามว่าเขาคิดว่าจะเจอกับความท้าทายแบบไหนในเกมกับนิวคาสเซิลแล้วนั้น กุนซือชาวโปรตุเกสก็ตอบว่าเราต้องต่อสู้อย่างหนักในการเผชิญหน้ากับทุกอย่าง เพราะแฟนบอลของเราคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ แต่พวกเขาเอือมละอากับช่วงเวลาแบบนี้เต็มทีแล้ว เราต้องคาดว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิวคาสเซิลมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้กรอบเขตโทษของเราได้นะ มันก็จะทำให้แฟนบอลทั่วทั้งสนามรู้สึกกระวนกระวาย และนักเตะของเราก็ต้องรับมือกับเรื่องนั้นให้ได้ อีกฝ่ายเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ พวกเขาเป็นทีมที่เร็วกันสุดๆ พวกเขามีนักเตะที่วิ่งเร็วๆหลายคน และยังใช้งานโค้ชคนนี้มานานแล้วด้วย เราอยากต่อกรกับพวกเขาและพยายามเอาชนะเกมนี้ให้ได้ หลังโดนถามเพิ่มว่าอยากได้อะไรจากแฟนบอลเป็นกรณีพิเศษในเกมนี้หรือไม่นั้น อโมริมก็ตอบว่าไม่มีเลย ผมไม่คิดที่จะร้องขออะไรจากแฟนบอลแม้แต่อย่างเดียว พวกเขาคือคนที่ทำทุกอย่างให้กับเราพวกเขาเข้ามาชมเกมแบบเต็มสนาม คอยเชียร์ทีมอยู่เสมอและยังปรบมือให้ทีม แม้ว่าเราจะแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมก็แค่อยากมอบบางอย่างให้กับแฟนๆบ้าง ผมไม่ต้องการอะไรจากพวกเขาเลย สื่อฝอยทองเผยผีส่งแมวมองส่องแข้งปอโต โอโจโก้สื่อแดนฝอยทองระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองเข้าไปชมเกมคู่ระหว่างปอโต้กับโบอาวิสตาโดยมีการคาดการณ์ว่าปีศาจแดงกำลังติดตามฟอร์มของฟรานซิสโกมูราและซามูโอโมโลดิออน สองแข้งของปอโต้เป็นเป้าหมาย รายงานฉบับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปชมเกมที่ปอร์โตเอาชนะโบอาวิสตา สี่ต่อศูนย์ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวให้ความสนใจนักเตะจากในลีกโปรตุเกสหลายต่อหลายรายนับตั้งแต่อโมริมย้ายจากสปอร์ติ้งเข้ามาคุมทีมและเรื่องนี้ก็อาจจุดชนวนให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือกับนักเตะจากเอเรดิวิซี แม้จะไม่มีข้อบ่งชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองใครเป็นพิเศษก็ตามแต่เป็นที่คาดการณ์ว่าพวกเขากำลังจับตาผลงานของฟรานซิสโกมูราแบ็กซ้ายของปอร์โต ศูนย์หน้าฟอร์มฮอตของพวกเขาอย่างซามูโอโมโลดิออนเจ้าของผลงาน สิบสาม นัด สิบสาม ประตูในฤดูกาลนี้ที่เชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่พวกเขากำลังจับตามองในการเสริมตัวเลือกศูนย์หน้าเช่นกัน รวมไปถึงโรดิโกมูราเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมหลังก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้โดยทำไปละสามประตูกับสามแอสซิสต์จากการลงสนามเจ็ดนัด นิกิบัตอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะสโมสรเก่าปล่อยผู้เล่นห้าคนออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้แล้วสร้างทีมใหม่อีกครั้งการมาของรูเบนอโมริมจุดประกายความหวังให้กับสาวกปีศาจแดงอีกครั้งแต่มันจบลงอย่างรวดเร็วเมื่อผลงานของสโมสรกลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวังและยังต้องดิ้นรนอย่างหนักในระหว่างให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตทางบัตรระบุรายชื่อห้านักเตะที่เชื่อว่าควรจะปล่อยออกจากทีมโดยคนแรกคือเมสันเมาท์ที่ทีมทุ่มเงินหกสิบล้านปอนด์ซื้อมาจากเชลซีเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่นอกจากจะฟอร์มไม่ดีแล้วยังมีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานมาตลอดด้วย นอกจากนี้ในตำแหน่งกองกลางบัตรชี้ว่าทั้งกาเซมิโร่และคริสเตียนเอริกเซนก็ควรโดนปล่อยออกจากทีมไปเช่นกันโดยมองว่าทั้งคู่ผ่านจุดสูงสุดของอาชีพไปแล้ว บัตรยังมองว่ายูไนเต็ดควรหาผู้รักษาประตูคนใหม่พร้อมปล่อยองเดโอนาน่าออกไปหลังเล่นผิดพลาดบ่อยครั้งและล่าสุดก็เพิ่งพลาดในเกมแพ้วูฟแทมตันมาอีก คนสุดท้ายก็คือจอห์นนี่อีแวนที่แม้ผลงานน่าประทับใจแต่ด้วยวัย สามสิบหก ปีน่าจะถึงเวลาปลดระวางแล้ว ฟอสเตอร์ชี้อโมริมตกงานได้หากแพ้ต่อไปเบนฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดติดตลกหากทีมแพ้อีกสี่เกมติดต่อกันก็ไม่แน่ว่ารูเบนอโมริมอาจจะตกงานได้เช่นกันปีศาจแดงแพ้ไปแล้วห้าจากสิบเกมแรกภายใต้การคุมทีมของนายใหญ่ชาวโปรตุเกสถือเป็นสถิติแย่ที่สุดในรอบ เก้าสิบสอง ปีในการออกสตาร์ทของผู้จัดการทีมของสโมสรทำให้ปัจจุบันทีมหล่นมาอันดับที่ สิบสี่ ของตารางแล้วก่อนหน้านี้อโมริมเคยบอกว่าตัวเองอาจโดนไล่ออกได้หากผลงานยังไม่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งแม้ดูว่าจะไม่น่าเป็นไปได้แต่ทางฟอสเตอร์ก็พูดติดตลกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเมื่อมองจากโปรแกรมที่รออยู่ของสโมสร คุณลองนึกภาพดูถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ผู้จัดการทีมอีกคนออกจากตำแหน่งก่อนจบฤดูกาลฟอสเตอร์กล่าวทาง The Cycling จี เค ช่อง YouTube ของตัวเอง ดูที่โปรแกรมต่อไปของทีมซีโอพระเจ้าเกมต่อไปคือศึกพรีเมียร์ลีกในบ้านพบกับนิวคาสเซิลจากนั้นต้องไปเยือนลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกตามด้วยเกม เอฟ เอ คัพไปเยือนอาร์เซนอล พวกเขาสามารถแพ้ทั้งสามเกมนี้อย่างง่ายๆและจากนั้นเกมถัดไปจะเป็นเกมใหญ่การเล่นในบ้านกับเซาท์แฮมป์ตันจดเอาไว้ในไดอารี่เลยนะวันที่สิบหกมกราคมมันจะเป็นเกมเอลแซ็กซิโกที่โอลด์แทฟฟอร์ด อยู่ไปก็ไลฟ์บอยตาอีบี้แนะบิ๊กโอแยกย้ายหากผีไม่ work มัสซิโมตาอีบี้อดีตนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกิดบอกอันเดโอนาน่าตัดสินใจมองหาทีมใหม่หากจบฤดูกาลนี้แล้วยังทำผลงานไม่ได้ตามที่คาดหวัง บิ๊กโอมีผลงานดีขึ้นในซีซั่นนี้หลังย้ายมาจากอินเตอร์มิลานเมื่อฤดูกาลก่อนแล้วก่อความผิดพลาดหลายต่อหลายหน เขาเพิ่งปล่อยให้ลูกเตะมุมของมาเตอุสคุนย่าลอยข้ามหัวเป็นประตูในเกมพ่ายวูฟสองต่อศูนย์นัดล่าสุดตาอีบี้ที่เคยก่อความผิดพลาดรับลูกยิงของแมทธิวเลอทิเซลอดดากเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนต้องย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดบอกถึงนายด่านรุ่นน้องให้ move on หากสถานการณ์กับปีศาจแดงไม่ดีขึ้น ผมคงจะพูดตรงๆกับเขานะว่าอันเดนายคือหนึ่งในประตูที่เก่งที่สุดในยุโรปแต่พรีเมียร์ลีกนั้นนายทำผลงานไม่ออกปิดกั้นพวกคำวิจารณ์ทั้งหลายไปค้นหาสติบ้างกดปุ่มรีเซ็ตแล้วออกไปลุยกันใหม่หากสิ่งต่างๆไม่เปลี่ยนแปลงภายในเดือนมิถุนายนก็ move on เถอะ ผมคิดลึกๆนะว่าสภาพแวดล้อมของยูไนเต็ดไม่เหมาะกับเขาและเมื่อการแต่งงานเริ่มมีรอยร้าวการฝืนต่อก็เปล่าประโยชน์บางทีสิ่งต่างๆก็ไม่ work กับทีมหนึ่งและสิ่งที่ดีที่สุดคือการแยกทางกันไปซึ่งมันอาจไม่ใช่ความล้มเหลวหรอกนะ สำหรับผมแล้วเขาคือผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งที่เจอว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถแสดงฝีมือออกมาได้เพราะเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเกมฟุตบอลอังกฤษ เขาจะเหมาะกับพรีเมียร์ลีกก็ต่อเมื่อมันมีการใช้ความสามารถและโครงสร้างในการเล่นบอลของเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ